วัสดีเพื่อนๆสุขุทุกคนครับผม ชุ่มฉ่ำเลยครับ วางมื้อวาน มื้อคืน ระยะตอน เริ่มจะค่ำแล้วครับผม ยังมี ฝนตกรินอยู่นะครับ พอได้พัก ที่ชุ่มฉ่ำนะครับ นี่ครับผม สวัสดีเพื่อนสุขุทุกคนเด้อครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับมื้อนี้ ถืกฝนนะครับ เริ่มงามแล้วครับ ผักบุ้งเฮา สวัสดีครับหนึ่งท่านครับผม สวัสดีด้วยครับผมมื้อนี้ ฝนตก ว่านนี่นะครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับนี่ พอได้ สดชื่นนะครับ นี่ครับ ผักเฮากำลังสิโป่งแล้วครับนี่ครับ ผักกำลังสิโป่งใหม่แล้ว ผักกำลังสิโป่งใหม่แล้วครับนี่ กำลังงามครับ มื้อนี้เนาะครับ อากาศ สดชื่นครับมื้อนี้ไม่มีแดด มื้อนี้ไม่มีแดดนะครับ น่าจะมี พายุเข้านะครับ ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทั้ง8ท่านครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับ ถือฝน มือหนึ่งนะครับ เขียวงามเลยครับ เดี๋ยวจะเอาแกบนะครับ เดี๋ยว จะแกบ มาใส่จักหน่อยนะครับ
ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ เพิ่มเติมนะครับ แต่มีหนังสือจากทางสมาคม แพทย์ในที่สงเคราะห์ลูกค้า ธกส.
นะครับ โรยแกบน
กับเรื่อิง
ดนึงครับผม
แจ้งเตือนการ
โรยแกบ จักหน่อยนะครับ
ทำบุญเงินสมทบ ครั้งที่3และที่1กับ 2568 เป็นการเตือนข้อพิพาทนะครับ
โรยแกบให้ผัก จักหน่อยครับ
จากนั้นเมื่อสมาคม
โรยแกบสักนิดนึงนะครับผม
แพทย์ในที่สงเคราะห์ลูกค้า
เพื่อเก็บความชุ่มชื้นนะครับ
จากธกส.
เพื่อให้ดินร่วนซุยนะครับ
ได้ทำการพัฒนา
โรยแกบสักนิดนึง
ไอ้ต้นมะเขือคืนไหม
ฮะ
ต้นมะเขือคืนมันไม่ถึงไม่ ได้สองหน่วย
บ่ครับ
นะ
บ่มี
ได้สองหน่วยไอ้ตับหนึ่ง
คือ มีจักแข้งครับ
ไม่ใช่
เอาครับหาเบิ่งเอาพอ หาเบิ่งเอาเลยครับอันไหนพอใส่ได้
ผมประจอม
บ่ <laughs> ไปสมบ่จ้อมกันแซ่บแล้วพอ
ครับนี่มาตีเพิ่มพัตตา กับเงินสงเคราะห์ จาก12 บาทเป็น17 บาท จากสิ่ง ทำให้ข้าว่า นะครับ ที่เสียชีวิตได้รับเงินสงเคราะห์ประมาณ 230,000 บาท
นี่ครับผมเพื่อน โรยแกบสักนิดนึงแล้วครับ
ครับโดยการเรียกเก็บในปี 2518นะครับคนละ
สวัสดีครับ
6,400 บาท
สวัสดีคุณมาลีครับผม
โดยการเรียก
ขอบคุณคุณมาลีด้วยครับผม
300
เข้ามา
กับเหมือนที่ผ่านมา
ทักทายให้กำลังใจนะครับสวัสดีคุณสุพจน์ครับ
เพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์
สวัสดีคุณสุพจน์นะครับผม
ให้กับสมาชิกนะครับจึงขอให้
ขอบคุณคุณสุพจน์นะครับ
สมาชิกนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับผม
ไปทำเงิน เมื่อที่หนึ่ง นะครับคนละ 2,300 บาท
ชุ่มฉ่ำสบายแม่นอยู่ครับ
ภายในวันที่
ถือฝนนะครับก็เลย
เมษายน
ชุ่มฉ่ำสบายเลยครับตอนนี้
ภายในวันที่ 4 เมษายน
โรยเก็บสักนิดนึงกันครับผม
เป็นเวลาทำการนะครับ ก็เป็นการเชิญชวน เมื่อที่ ภาคที่3เมื่อที่หนึ่งนะครับเป็นเชิญชวนครั้งสุดท้าย นะครับในช่วง สมาชิกส่งเงินค่าธนกิจนะครับภายในวันที่ 4 เมษายน นะครับขอแจ้งประชาสัมพันธ์ มาไปยังสมาชิกทุกท่าน นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับของเราสุขภาพทำการจุดเทียนค่าธนกิจเมื่อวาน
โรยแกบนิดนึงนะครับ
เนื่องจากมีสมาชิกเสียชีวิต พอสมพร พุ่มล่ามาหมู่8มาเป็นเสียชีวิต
ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยครับผม
อยู่ทางชลบุรี นะครับเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิตเมื่อวานนะครับทางเลยจุดเทียนค่าธนกิจ
โรยแกบนิดนึงนะครับ
นะครับส่ง ให้ทางเจ้าภาพเป็นมื้อนี้ แต่นี่เฉพาะหมู่บ้านนะครับนี่เฉพาะหมู่บ้าน ครอบครัว100 บาท ขอเชิญ ทางที่ทำการนะครับ เอาเสียน้ำทรง เพราะว่าเราจะเริ่มไป แต่ท่านญาติเป็นคนมาชมมันดูนะครับเป็นสาวจักน้อย ครับเป็นเข้าขอเชิญนะครับท่านทำการ ครับตัวดอกเริ่ม
โรยเก็บตรงนี้สัก
นะครับ
นิดนึงครับผมนี่ครับ ยามมื้อเช้านะครับ ก่อนที่จะไปทำงานครับ โรยแกบ เพื่อให้ดินร่วนซุยนะครับ โรยแกบนิดนึงก่อนครับ โดนฝนก็ชุ่มฉ่ำเลยครับ ถือฝนนะครับ โดนฝนก็ชุ่มฉ่ำเลยครับเนี่ย ขอบคุณเพื่อนทั้ง8ท่านนะครับผมเข้ามาทักทายนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับผม ทักทายกันก่อน ที่จะไปทำงานนะครับ การทำไรนั่นละนั่นละ เด็กสั้นๆละ ล้าง นั่นละสาดไปใส่นั่นน่ะ ต้อง นั่นน่ะ ว่าอ้อย ไม่แรงครับฝนตกไม่แรงครับ แต่ว่าตก เรื่อยๆครับ ฝนตกไม่แรงครับ แต่ว่า เกือบจะทั้งวันครับ วันนี้ก็เลยมา พามาชมนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า หลังฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำพอสมควรครับเนี่ย ฝนตกยังไม่แรงนี่ครับ กำลังจะเกิดแล้วครับผม กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ทักทายกับเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานหลังฝนตกยามมื้อเช้านะครับ โอ้ ผัก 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 นี่ครับ ผักมะรุม ผักมะรุมกำลังเกิดครับ ผักมะรุมหยังคือมาเกิดอยู่ในแท้น้อเนาะครับนี่ ผักมะรุม แตงถืกฝนก็งามเลยล่ะครับนี่ แตงถืกฝน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณเพื่อนทั้ง 10 ท่าน สวัสดีครับ คุณน้ำอ้อยครับผม สวัสดีคุณน้ำอ้อยนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ให้ประแจนะครับผม สวัสดีคุณน้ำอ้อยนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะครับ นี่ครับ ถืกฝนนะ งามเลยครับ แตงกวาเฮา แตงกวาเฮา ถืกฝน ส่งกำลังใจนะครับผม ขอบคุณ FC น้ำอ้อย คนบ้านบ้านนะครับ คุณน้ำอ้อย คุณมาลีนะครับ คุณสุพจน์นะครับ คุณมาลีฟรีสไตล์นะครับ คุณน้ำอ้อย คนบ้านๆนะครับ FC คุณน้ำอ้อยครับ หลังจากที่ตกไปเนาะครับ วางเมื่อวาน พอฮอดยามเช้าก็เลยมาโรยแกลบให้เขาจักหน่อยหนึ่งนะครับ ทักทายกันก่อนที่จะไปทำงาน ทางนี้เด้อครับ ก็สิเป็นผักบุ้งครับนี่ครับ สวัสดีครับ คุณน้ำอ้อยจากคุณมาลีเนาะครับ ผักบุ้งเฮาครับ เบิ่งติครับ <laughs> มีทั้งผักบุ้งทั้งต้นข้าวเลยครับนี่ <laughs> บัดนี้เฮาสิบ่ได้ฮอดผักบุ้งฮอดข้าวบ่ครับนี่ เบิ่งท่าทางแล้วเฮาสิได้เกี่ยวข้าวนำเลยครับนี่ เบิ่งติครับ หลายคักหลายแน่ครับ มีแต่ต้นข้าวครับนี่ <laughs> มีแต่ต้นข้าวเลยครับนี่ <laughs> ทักทายกับเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ สัก 10 กว่านาทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนทั้ง 13 ท่านนะครับผม ขอบคุณคุณมาลีเด้อครับผม ขอบคุณเพื่อนทั้ง 14 ท่านครับผม ด้านนี้ครับ บวบเฮากำลังเกิดครับนี่ครับ บวบกำลังเกิดครับนี่ บวบน้อยกำลังเกิดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ บวบกำลังเกิดครับ จักหน่อยก็สิเป็นค้างแล้วครับนี่ครับ บวบเฮากำลังเกิดครับผมนี่ครับ บวบกำลังเกิด ถืกฝนก็แฮ่งสิเกิดง่ายแล้วครับบัดนี้ นี่ครับผมเพื่อน ขอบคุณเพื่อนทั้ง 10 ท่านนะครับผม ที่เข้ามาทักทายนะครับผม ดีอยู่ครับ ดีที่มีฝนตกอยู่ครับ เพราะว่าต้นผักเฮาได้งามเนาะครับ ถืกฝน เริ่มเกิดแล้วครับบวบ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณเพื่อนทั้ง 15 ท่านนะครับ ผักเฮาเริ่มงามแล้วครับ ถืกฝนก็แฮงงาม ดีไปใหญ่เนาะครับผม นี่ครับ ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็งามพอสมควรครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณคุณน้ำอ้อย ขอบคุณคุณมาลีนะครับ ขอบคุณคุณน้ำอ้อยบ้านๆ คุณมาลีฟรีสไตล์นะครับ ขอบคุณคุณสุพจน์นะครับผม สวัสดีตอนเช้าสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับผม ที่คอยให้กำลังใจกันทุกๆ ครั้งนะครับ ขอบคุณทีมงานที่อยู่ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ 10 กว่านาทีแล้วครับผม ก่อนไปทำงานครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไว้พ้อกันใหม่ครับ